สวัสดีครับพบกับแทงกับหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่สามมิถุนายนนะครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลาวพัฒนาวัน พฤหัสนะครับ ผลงวดก่อนนะครับวันจันทร์ออก ห้าสามเจ็ดสี่ห้านะสี่ตัวออก สี่ห้าสามเจ็ด นะครับผม <coughs> เด่นตอนนี้แหละครับมันเด่นอยู่ที่นะ เด่นสี่เก้าครับ ไปกับ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง สี่มานะครับสี่เก้าครับสี่ศูนย์ สี่สอง สี่หก สี่หนึ่ง เก้ามาครับเก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าหก เก้าหนึ่งนะครับผมร้อยนะครับ ศูนย์ ศูนย์สี่เก้านะครับ ศูนย์สี่ ศูนย์ ศูนย์สี่หก ศูนย์สี่สอง ศูนย์สี่หนึ่ง ศูนย์เก้าศูนย์นะครับ ศูนย์เก้าสอง ศูนย์เก้าหก ศูนย์เก้าหนึ่งนะครับ จากสถิติรอบที่แล้วมันสี่รอบนี้มีเก้า สี่ห้าสามเจ็ดนะครับ รอบนี้นะครับขอดึงเด่นเน้นนะครับ เน้นไปที่ สี่เก้านะครับสี่หก ศูนย์สี่เก้าครับ ศูนย์สี่หก สี่ตัวเหรอครับ ถ้าศูนย์สี่เก้ามาก็หกศูนย์สี่เก้า ถ้าศูนย์สี่หกมาก็เก้าศูนย์สี่หก จัดไป